เอาจริงนะโอ้โห ล่าสุดนะครับเชลซีเดินหน้าทาบทาม 2 แข้งหลักอย่างโฟฟาน่าดุมฟี่เสริมแนวรับในช่วงซัมเมอร์นี้
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
โดยเชลซีเองนะต้องการเสริมแกร่งในตำแหน่งกองหลังนะเนื่องจากพวกเขาเสีย 2 แข้งหลักอย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์ อันเดร คริสเตนเซนไปให้เรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาตามลำดับนะครับ ก่อนหน้านี้เองนะทัพสิงโตน้ำครามนะตกเป็นข่าวอย่างหนักกับชูกุนเด้เซนเตอร์ฮาล์ฟของเซบีย่าแต่ถ้าว่าสุดท้ายนะเป็นบาร์เซโลนาที่คว้าตัวไปร่วมทีมได้สำเร็จ จนทว่าล่าสุดเองนะเป็นทางฝั่งของเดียนติกยูเคนะเปิดเผยนะบอกว่าเชลซีกำลังเปิดโต๊ะเจรจานะในการดึงตัวผู้เล่นแนวรับ 2 รายมาร่วมทีมในตลาดรอบนี้ นั่นก็คือเวสลีย์โฟฟาน่าเซนเตอร์ฮาล์ฟของเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เดนเซลดุมฟี่ฟูลแบ็กของอินเตอร์มิลานโดยแหล่งข่าวนะระบุบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นตั้งค่าหัวของโฟฟาน่านะสูงมากๆครับอยู่ที่ 80-85 ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์ออกไปนะครับแต่ถ้าว่าเชลซีไม่ยอมแพ้นะจะลองยื่นข้อเสนอในจำนวนเงินที่ต่ำกว่าเข้าไปครับและสื่อหลายเจ้าก็บอกว่าดีลนี้นะมีความคล้ายคลึงกับเบนชิเวลนะที่เชลซีเพิ่งดึงตัวมาจากเลสเตอร์ ขณะที่ในรายของเดนเซลดุมฟี่นะอินเตอร์มิลานก็สอต้องขายนะครับเพื่อระดมเงินทุนนำมาใช้ในสโมสรต่อไปในอนาคต สำหรับแฟนเชลซีคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ